สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีทุกคนเข้าสู่บ้านก้าวfamily นะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปวัดหงษ์ทองกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็กำลังนั่งรถสามล้อนะคะ เดินทางเข้าไปที่ในตัววัดกันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะผ่านจุดนะคะ จุดไหว้ขอพรตรงของท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะเดินเข้าไปตัววัดกันนะคะ วัดหงษ์ทองจะเป็น วัดที่มีโบสถ์แล้วก็เจดีย์อยู่ที่กลางน้ำนะคะทุกคน อาคารที่เราเห็นนี่ก็คือเรียกว่าอาคารกตัญญูค่ะทุกคน แดดร้อนมากทุกคนจะบอกว่าตอนท้ายนี่ก็คือกางร่มไปด้วยนะคะ แล้วก็ท้ายไปด้วยภาพอาจจะสั้นนิดนึงค่ะทุกคน มีลำโพงออกมาด้วยจ้า อันนี้ก็คือเป็นอาคารกตัญญูที่สามารถขึ้นไปชมวิวบรรยากาศได้ค่ะ อันนี้เรียกว่าซีวอล์กเป็นจุด พื้นกระจกที่สามารถเดินไปอย่างจุดของพระพุทธรูปได้นะคะ เป็นจุดซีวอล์กที่ยืนไปในทะเลค่ะทุกคน นี่เรากำลังเดินไปนะคะ ที่โบสถ์แล้วก็ที่เจดีย์นะคะ ที่อยู่กลางน้ำค่ะทุกคน จะบอกว่าบริเวณนี้ค่ะ อากาศเย็นดีมากทุกคนเหมาะแล้วที่มีที่นั่งนะคะ ซึ่งอากาศข้างนอกเนี่ยคือค่อนข้างร้อนมาก แต่มาถึงจุดเนี่ยค่ะที่ทางเชื่อมเดินไปที่โบสถ์อะค่ะ คนโบสถ์ที่อยู่กลางน้ำอะทุกคน อากาศเย็นแล้วก็ร่มโกรกสบายมากทุกคน อันนี้กำลังเดินขึ้นมาที่ชั้น2นะคะ ของตัวเจดีย์นะคะ ตัวเจดีย์ นะคะ ก็จะมีองค์พระให้เรานะคะกราบไหว้บูชาค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ชั้น3นะคะทุกคน นี่จะเป็นชั้น3นะคะ ค่ะนี่บทบรรยากาศรอบ นอกนะคะของตัวเจดีย์ค่ะทุกคนที่เป็นชั้น3นะคะ เป็นบรรยากาศที่วิวนะคะ ดูสวยงามมากเลยทุกคนก็คือได้เห็นวิวทะเลอะแล้วก็ลมโกรกมา อันนี้เราก็มาหาอะไรกินกันค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นจุดที่สำหรับแบบว่าให้แม่ค้าค่ะมาขายของนะคะ เขาก็ทำดีนะทุกคนก็คือทำเป็นตัวอาคารนะคะ รวมนะคะอาคารรวมให้แม่ค้าทุกคนนะคะ สามารถมาขายของบริเวณนี้ได้เลยนะคะ ของกินเยอะมากทุกคนแต่เราอาจจะมาก็คือ มันแบบว่าประมาณช่วงเย็นแล้วช่วงนะคะ ก็เลยบางอย่างก็คือของอาจจะหมดแล้วคือของเขาขายดีมากๆทุกคน แต่ตอนนี้อยากจัดน้ำแข็งใสมากทุกคนเพราะอากาศมันร้อนและอยากกินอะไรเย็นๆมาค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่วัด ปานประสิทธารามค่ะทุกคนก็คือ แล้วก็ที่วัดนี้ก็คือจะมีตลาดน้ำปีกาด้วยนะคะ แต่เรามาก็คือเย็นแล วเพราะว่าตลาดน้ำที่นี่เขาจะปิดตอนใกล้5 โมงเย็นทุกคนเรามาก็คือแม่ค้าเริ่มเก็บของแล้วอะค่ะก็คือแม่ค้าน่าจะขายของหมดแล้วอะไรเนี่ยค่ะแล้วบรรยากาศดีมากทุกคนคือชอบมากนะคะตลาดน้ำนี้เพราะว่าได้เห็นบ้านที่เขาติดคลองอะทุกคนแล้วก็มีเด็กเล่นเล่นน้ำอะไรเนี่ยโอ้เป็นบรรยากาศที่แบบ
นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเอาถ่ายดิ
ชิลแล้วก็แบบชอบอะค่ะเหมือนแบบบรรยากาศแบบว่าเราอยู่บ้านต่างจังหวัดเลยอะ
ยกยก
อันนี้ก็คือนะคะ อยากเล่นเหมือนเด็กๆนะคะก็เลยไปนั่งเคมากันนะคะแล้วก็ถ่ายรูปกันค่ะทุกคนค่ะ ได้ฟีลบรรยากาศตอนเด็กไปอีกแบบหนึ่งจ้าทุกคน
โอเคไหม
มาแล้ว
ค่ะนี่ก็ไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะภาพที่ระลึกกันค่ะอันนี้ก็ขึ้นมาที่ ตัวนะคะ องค์พระนะคะองค์พระหลวงพ่อปานนะคะมา ไหว้พระนะคะอันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะทุกคน เป็นองค์พระหลวงพ่อปานองค์ใหญ่มากทุกคนค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับนะคะก็คือเราเดินทางกลับผ่านเส้นทาง
นี่สั่นกล้องสั่น
สนามบินสุวรรณภูมิค่ะทุกคนนะคะก็ไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะสนามบินมาฝากกันค่ะ ไปเห็นเครื่องบินนะคะทุกคนค่ะแล้วก็แวะนะคะถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆนะคะบริเวณ ถนนนะคะ บริเวณข้างถนนค่ะทุกคน
ว้าว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะทุกคน